ไปทำไมล่ะวง ห้ามนั่งผมรับประทานผักนี่เลยเดิม
สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้จะพาดูขั้นตอน อันนี้เขาเรียกว่าการมัด ที่ เราย้อมเราแต้มสีลงไปที่เป็น สีจะสังเกตว่ามีอันนี้ก็คือสีเหลือง กับสีชมพู ถ้าท่านดูวิดีโอผ่านที่ผ่านมานะคะก็คือได้ทำวิดีโอการแต้มสีเนาะพอแต้มสีเสร็จแล้วและเราก็ตากให้แห้งแล้วเราก็เช็คดูว่าสีเข้าไปในเส้นไหมไหม ก็เราเช็คแล้วสีเข้าไปนะคะจากนั้นก็เนี่ยจะใช้เชือกฟาง ที่เป็นขนาดใหญ่นะเห็นไหมก็คือการมัดลงไปเพื่อปิดสีเหลืองนะคะ ตอนนี้คือเขากำลังมัดเพื่อปิดสีเหลือง เพื่ออะไรครับก็เมื่อมัด ปิดสีที่เรา ทำการแต้มสีแล้วก็คือสีเหลืองและสีชมพูในมัดหมี่ลายนี้ จากนั้นก็จะเอาไปย้อมสี ก็คือสีเทานั่นเองนะคะ เพราะว่าผ้าถุงผืนนี้จะเป็นลายโฮ ที่เป็นสีเทาตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็จะใช้เชือกฟางสังเกตว่าจะใช้เชือกฟางขนาดใหญ่กว่าตอนแรกเนาะ เนี่ย อันนี้ก็คือ เนี่ยเขามัดตอนนี้อันเล็กๆเนี่ยจะใช้เชือกฟางอันเล็กอันนี้ก็จะเป็น
คงจะ
สี
ไข่ค้างหลัง
อันนี้ก็มัดเป็นของสีครีมไว้นะคะทุกท่านเนี่ยอันเล็กที่มือที่โบเนี่ยมือโบชี้เนี่ย
มันติดถุงมา มันติดถุงมาพี่ไข่พะโล้เลยไว้รวมกันลืมมาใส่
แล้วก็มาแต้มสีเหลืองกับสีชมพูขั้นตอนต่อไปจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำการมัดปิดล้อมสีเหลืองแล้วก็สีชมพูเนาะ ขั้นตอนนี้ก็ ใช้เวลาไม่นานนะเนี่ยตั้งแต่เริ่มทำเนี่ยก็ทำเร็วนะเนี่ย ก็น่าจะประมาณ ถ้าทำไม่หยุดเลยก็น่าจะครึ่งชั่วโมงไหม น่าจะครึ่งชั่วโมง อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะมีเชือกฟางเนาะทุกท่านก็จะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องซื้อเชือกฟางเป็นโหลๆนะคะเพราะว่าใช้เชือกฟางเยอะมาก และเหมือนเดิมก็คือต้องทำใน ในฐานเนี่ยฐานสำหรับมัดหมี่นะคะ แล้วก็เชือกเส้นฟางก็จะตกลงไปข้างล่างเลย
เลือกครับเลือกก่อนครับ เลือกก่อนครับผม แดงหมูอร่อยๆครับผมฮัลโหล
แกงเนื้อจ้ะ
ต้มแซ่บเนื้อแกงต้ม
พะแนงเนื้อ
โอเค
อันนี้เราทำเวลาว่างนะคะ ก็ขายของไปพร้อมด้วย
แกงเนื้อ ที่
อย่างที่บอกว่าช่องโบไหมไทยเนี่ยก็จะ ใช้เวลาในการทำผ้าถุงหนึ่งพื้นเนี่ยนานทีเดียวนะคะ ก็ตอนนี้ก็ตกผืนละ1เดือนเลยนะคะ ก็ อันนี้เป็นผืนที่2ที่ทางลูกค้าสั่งเนาะเขา request เป็นสีเทาลายโฮแต่เป็นสีเทานะคะ ลายโฮถ้าใครได้ฟังวิดีโอของโบบ่อยๆก็คือเป็นลายที่เป็น ลายประจำจังหวัดสุรินทร์เลยคำว่าโฮเนี่ย ก็ เป็นการมัดหมี่อันหนึ่งเนาะ
อันนั้นแหนงครับผมแหนงหมูอร่อย
แกงเนื้อค่ะ
แต่
อ๋อคะแนนอะไรนะ
แกงเนื้อเนื้อวัวจ้ะแกง
แหนงเนื้อ เนื้อวัวเอาคะแนนเนื้อวัวครับขอโทษ
จ้า
ก็เป็นลายที่
เอาเนื้อหมู
ค่อนข้างจะทอยากนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องใช้สมาธิในการทอ
ไม่ต้มแซ่บเนื้อหมู
เพราะว่าการทอเนี่ยจะต้องมีกระสวย ตอนนี้เราใช้กระสวยอยู่ที่ สี่กระสวยนะคะ 4กระสวยแล้วมันจะต้องยกเพื่อสลับกระสวย เพราะว่ามันจะมีเส้นริ้วที่แทรกลงไปในลายนั่นเอง ก็เลยจะค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่งก็เนาะถ้าใครสนใจ อยากที่จะมาดูการทอ หรือใครอยากที่จะมาถ่ายวิดีโอ หรือมาทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการทอผ้าไหมสุรินทร์ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องของโบไหมไทยเลยนะ ฝากคอมเมนต์มาเลย หรือท่านสามารถที่โทรเข้ามาเบอร์โทรนะคะ 093 324 3659 นะคะ หรือเพจโบไหมไทย ID Line โบไหมไทยก็ได้นะคะ ก็ถ้าช่วงวิดีโอที่ออกเนี่ยช่วงเดือน
ในเนื้อวัวเราต้อง
ธันวาคม
เลือกตัดไป
จนถึงกลาง เดือนมกราคม 2567 นะคะ
บางทีกินหมูกินวัว
จ้า
แอดไม่อยู่เนาะแอดเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ก็สามารถติดต่อได้หลังจากกลางเดือน มกราคมเป็นต้นไปนะคะทุกท่านเนาะ ก็วันนี้มานำเสนอ การทอผ้าไหมเมืองสุรินทร์ถ้ามีการบรรยายที่ผิดพลาดประการใด ก็สามารถที่จะแนะนำได้แล้วก็จะสามารถที่จะเพิ่มเติมข้อมูลที่ท่านรู้ให้เราทราบด้วยนะคะ อย่าลืมเนาะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เลือกอะไรเลือกเลยครับป๋า
วันนี้ก็ไปก่อน สวัสดีค่ะ
30 บาท30 บาทครับราคาเดิม คุ้มค่าเงินเป็นหนึ่งครับท่านอยู่ได้เราอยู่ได้อยู่ได้เราอยู่ได้ มีแผนกเนื้อนะผมเป็นหมูเลย